สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมไทยๆโบราณอีกเช่นเคย เป็นขนมที่ต้นทุนต่ำที่สุดและก็ทำง่ายที่สุด แล้วก็อร่อยที่สุดด้วยค่ะ ขนมกล้วยค่ะ ขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนเพื่อนๆ วัตถุดิบเราหาง่ายๆตามสวนครัวเรา กล้วยตอนนี้เยอะมากในสวนครัวสุกด้วย ต้นทุนต่ำแต่อร่อยมาก เราไปลงมือทำและดูส่วนผสมไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนปะเราไปลงมือทำกล้วยเราจะใช้แบบงอมจัดจะได้หวานดีนะคะ เราเอาเยื่อเอาอะไรข้างๆออกให้หมดเลยนะคะ แกะออกให้หมดเลย เราขยำไม่ต้องเละนะคะ เพราะว่าเละไปจะไม่น่ากินนะคะ เราขยำพอให้มีชิ้นมีเนื้อเวลาเรากัดกินเราเจอเนื้อจะได้โอเค เสร็จแล้วเราก็พักกล้วยไว้ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัมนะคะ แป้งข้าวแป้งเท้ายายม่อม แปดสิบ กรัม แป้งมัน หกสิบ กรัมนะคะ แป้งมัน หกสิบ กรัมหัวกะทิ สามร้อย กรัม เราค่อยเติมไปนะคะ เพื่อนๆ ค่อยเติมลงไปน้ำตาลทราย ร้อย กรัม ถ้าเพื่อนชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยแล้วแต่ปรับเปลี่ยนได้นะคะ น้ำตาลตะโนด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชา กะทิที่เหลือจากผสมแป้งตะกี้ สามร้อย กรัมนะคะ เราจะมาผสมตรงนี้ด้วยกล้วยลงไปผสมนะคะ เนื้อกล้วยที่เราบดไว้ เสร็จแล้วตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้ลงไป เพื่อน อันนี้เรามาดูเย็บกระทงกันนะคะ เย็บกระทงแบ่งครึ่งเลยค่ะ ฉีกครึ่งเลย เราไม่เอายาวมากใหญ่มากนะคะ เราเอาพอดี ฉีกครึ่งออกมาเลย นะคะ เพื่อนจับใบตองมางี้มาพับกันเลย พับทบกันนะคะ ใบตองเช็ดให้สะอาดนะคะ เช็ดให้สะอาด มันไม่ทับเราพับ พับมันเข้ามาข้างหลังนะคะ พับมันมาข้างหลัง ห่วงเสร็จแล้วเราใช้เข็มกัดก็ได้ ถ้าไม่ใช้เข็มกัดเราใช้แม็กเลย ง่ายสำหรับเรา แม็กตรงที่เราพับเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็มาข้างนี้ เราพับมันมาข้างหลังนะคะ พับมันมาข้างหลัง มันไม่ยากหน่อย นี่มันก็จะออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งเป็นกระทงและเป็นห่อ คราวนี้เรามาใส่แป้งกันเลย กระทงเย็บได้เยอะแล้ว เราก็จะเอามาตักแป้งใส่นะคะ วันนี้เราจะใส่แป้ง หน้าด้วยกล้วยนะคะ เราหั่นกล้วยเป็น ชิ้นๆ จะหั่นเฉียงหั่นตรงก็ได้นะคะ เราใส่ลงไปเลย มะพร้าวอ่อนอีกทีนึงพาดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่หม้อของเราน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะยกขนมของเราที่แต่งเตรียมเรียบร้อยแล้วขึ้นตั้งไฟเลย เราจะใช้เวลานึ่งแค่สิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เราจะทำแบบห่อ แบบห่อด้วยนะคะ ขนมเราสุกได้ที่แล้ว เราก็จะปล่อยให้ขนมเราเช็คตัวแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เราให้เขา เย็นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยไหม เรามาชิมกันนะคะ ว้าว เพื่อนๆ ว้าว หน้าตาน่าทานมากเลย ชิมชิมชิม อย่ารอช้า ชิม มาก บอกได้คำเดียวว่าอร่อยเวอร์เพื่อนๆ เหนียวนุ่มหนึบหนับมันมะพร้าวมาก อร่อยและดีต่อสุขภาพกล้วยกินแล้วอยู่ท้องนะคะ และฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าว่าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำและเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ